แล้วมันจะง่ายกว่าไหมนะฮะมันจะง่ายกว่าไหมว่าวันนี้ shopgenix เดินไปคุยกับบริษัทโบรกเกอร์เลย วันนี้ shopgenix นะครับผมบอกเลยนะครับวันนี้นะฮะ shopgenix นะครับมีประกันรถยนต์แล้วนะครับผมเดินไปคุยกับโบรกเกอร์นะฮะผมเดินไปคุยกับโบรกเกอร์นะครับชื่อ Insurefriend นะฮะผมบอกเขาว่าวันนี้คุณยินดีแบ่งค่าคอมมิชชั่นให้แก่ shopgenix หรือไม่ถ้าวันนี้คุณยินดีแบ่งค่าคอมมิชชั่นที่คุณได้เนี่ยแล้วคุณไม่ต้องไปจ้างพนักงานเนี่ยมานั่งโทรศัพท์หาคนเนี่ยคุณเอารายชื่อมาเป็นหมื่นๆชื่อแล้วให้เอาพนักงานร้อยๆคนเป็นร้อยๆคนมานั่งโทรแล้วคุณก็ต้องจ่ายเงินเดือนพนักงาน100คนเนี่ยคุณก็มีค่าใช้จ่ายใช่ไหมวันนี้ shopgenix บอกว่าคุณไม่ต้องทำอย่างนั้นถ้าวันนี้คุณยินดีแบ่งค่าคอมที่คุณได้เนี่ยจากวิริยะเอเชียอาคเนย์ทิพยสินมั่นคงอะไรก็แล้วแต่ให้แก่ shopgenix แล้วเดี๋ยว shopgenix เนี่ยจะเอาค่าคอมเนี่ยมาแบ่งให้กับ user ที่อยู่ในระบบแล้วใครก็ตามที่สามารถแนะนำให้คนซื้อประกันรถหรือจะต่อประกันรถตัวเองก็ได้หรือจะซื้อประกันรถของตัวเองก็ได้ ผมจะเอาค่าคอมที่คุณได้มาเนี่ยจากทิพยะวิริยะทิพยะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยสินมั่นคงมาแบ่งให้กับ user คุณก็ไม่ต้องไปจ้างพนักงานที่มานั่งโทรหาคนคุณไม่ต้องไปนั่งหารายชื่อจากที่ไหนก็ไม่รู้ วันนี้นะฮะแอปพลิเคชัน shopgenix นะครับมีประกันรถแล้วนะครับวันนี้ผมจะมาอัปเดตนะฮะก็คือว่าตอนนี้ผมเอาประกันรถนะฮะประกันรถยนต์เนี่ยขึ้นไปอยู่ในแอปพลิเคชันแล้วนะครับวันนี้ผมจะอธิบายให้คุณฟัง ที่ผ่านมาเนี่ย อ่ะโอเค ในที่นี้เนี่ยคนที่ทุกคนที่ฟังอยู่นะฮะ ใครมีรถยนต์บ้างและใครซื้อประกันเองบ้างพิมพ์หน่อยอ่ะผมอยากรู้หน่อย คุณซื้อประกันที่ไหนคุณพิมพ์หน่อยคุณซื้อประกันที่ไหนนะฮะ คุณซื้อประกันที่ไหนนะครับคุณพิมพ์นิดนึงผมอยากรู้คุณซื้อประกันกับใครนะคุณซื้อที่ไหนใครซื้อวิริยะก็พิมพ์วิริยะใครซื้อทิพยะใครซื้อเอเชียอาคเนใครซื้อที่อะไรนะ สินมั่นคงอ่ะ นี่บริษัทนี้กำลังดังเลยนะสินมั่นคงนะครับ ใครซื้อที่ไหนพิมพ์มาหน่อยนะครับ หรือใครไม่ซื้อ ประมาณว่าเฮ้ยกูมั่นใจว่ากูขับไม่ชนอ่ะ ไม่ซื้อนะฮะ มีไหมฮะ โอ้สินมั่นคงเยอะเหมือนกันนะ ธนชาติอ่ะวิริยะ เอเขามีประกันรถด้วยเหรอ อันนี้ผมเพิ่งรู้นะ เมืองไทยอ่ะ กรุงศรีโบรกเกอร์โอเค วิริยะซื้อกับแบงค์ อ่ะ ไม่ว่าคุณซื้อที่ไหนอ่ะคุณเนี่ยคุณซื้อกับแบงค์อ่ะคนบอกคุณซื้อกับแบงค์คุณซื้อกับโบรกเกอร์คุณซื้อกับตัวแทนประกันคุณซื้อกับโตเกียวไม่ว่าคุณจะซื้อที่ไหนผมถามนิดนึง คือ คุณคิดว่าคนเหล่านั้นที่คุณซื้อเนี่ยคุณเคยไหม อ่ะผมถามใครในที่นี้เคยที่อยู่บ้านเฉยๆอยู่ดีโทรศัพท์ก็ดังนะโทรศัพท์ก็ดังแล้วมีคน ฮัลโหลว่าฮัลโหลครับคุณธนัทใช่ไหมครับ โอเค ไม่ทราบว่ารถคุณธนัทหมดประกันหรือยังครับ <laughs> รถคุณธนัทหมดประกันหรือยังครับ อ๋อก็ไม่รู้ยังไม่หมดมั้งก็อีกประมาณ 2-3 เดือน อ๋อวันนี้นะฮะเรามีโปรโมชั่นนะฮะมาต่อประกันนู่นนี่นั่นนะฮะคุณใครเคยเจอบ้างใครเคยโดนโทรมาแบบนี้ ใครเคยโดนบ้างฮะพิมพ์นิดนึง นะฮะโดนโทรมาแบบนี้คุณรำคาญไหม เอาจริงคุณรำคาญไหมคนโทร มาขายประกันคุณเนี่ยรำคาญไหม ขายประกันรถยนต์บ้างขายประกันสุขภาพบ้างขายประกันโควิดบ้างอ่ะดิ รำคาญไหม คุณคิดว่ารำคาญไหม รำคาญผมว่ารำคาญนะฮะคุณก็โดนนะฮะบ่อยประจำนะฮะ แล้วผมถามคุณกลับนะครับ ไอ้คนโทรเนี่ยคนที่เขาเป็นคนโทรมาหาคุณนะแล้วคุณก็ ทุกคนก็รำคาญเขาอันเดี๋ยวดูดิเนี่ยวันนี้เพิ่งเจอบ่อยมากๆเคยเจอค่ะนู่นนี่นั่นเจอบ่อยมากๆโทรมาทุกปีโทรมาตลอดมึงรู้ได้ไงว่ากูประกันจะหมดแล้ว มึงอ๋อมันเก็บข้อมูลไว้พอถามว่าแล้วคุณเอาข้อมูลผมมาจากไหนคุณเอาเบอร์ผมมาจากไหนอ๋อพอดีมาจากฝ่าย marketing เอาแล้วกูไปเกี่ยวอะไรกับฝ่าย marketing โอเค ผมถามว่าคนที่เขาโทรมาเนี่ย ส่วนใหญ่ก็โดนปฏิเสธถูกไหมทุกคนรำคาญเขาหมด แล้วทำไมคนที่โทรหาคุณเนี่ยนายเอที่โทรหาคุณมาขายประกันคุณน่ะ เขายังต้องโทรหาคนที่เขาไม่เต็มใจรับ ผมถามเขาดิผมถามนิดนึงว่าเขาทำทำไมฮะ ทำไมเขาต้องโทรหาคุณทั้งนั้นที่คุณไม่เต็มใจจะรับแล้วเขาก็รู้อยู่อีกว่าคนเขาโทรหาใครคนก็รำคาญคุณรู้ไหมว่าเขาโทร100สายเนี่ย มีคนจะคุยกับเขาเนี่ยไม่กี่สายมีคนไม่อยากคุยกับเขาน้อยมากๆคำถามคือเขาโทรหาคุณทำไม ผมถามนิดนึงเขาโทรหาคุณทำไมใครรู้บ้างตอบ ได้ค่าคอมได้ค่าอะไรนะใช่ เขาโทรหาคุณเพราะเขาได้ค่าคอม นั่นแหละง่ายๆเลยเขาโทรหาคุณเพราะเขาได้ค่าคอมถ้าเขาไม่ได้ค่าคอมเขาจะโทรหาคุณเพื่อ จริงไหม ถูกป่ะ ดังนั้นถ้าเขาได้ค่าคอมครับ ดังนั้นถ้าวันนี้เขาได้ค่าคอมเขาไม่ได้ค่าคอมเขาจะโทรหาคุณทำไมถูกไหม เพื่อให้คุณด่าถูกไหมฮะ ประเด็นก็คือ ผมก็มองเห็นว่าเนี่ย ในเมื่อเรารู้อยู่แล้วว่าคนโทรเนี่ยได้ค่าคอมจริงไหม เราก็รู้อยู่แล้วว่าคนโทรได้ค่าคอม แล้วมันจะง่ายกว่าไหมนะฮะมันจะง่ายกว่าไหมว่าวันนี้ shopgenix เดินไปคุยกับบริษัทโบรกเกอร์เลย วันนี้ shopgenix นะครับผมบอกเลยนะครับวันนี้นะฮะ shopgenix นะครับ มีประกันรถยนต์แล้วนะครับผมเดินไปคุยกับโบรกเกอร์นะฮะผมเดินไปคุยกับโบรกเกอร์นะครับชื่อ InsureFriend นะฮะผมบอกเขาว่าวันนี้คุณยินดี แบ่งค่าคอมมิชชั่นให้แก่ shopgenix หรือไม่ ถ้าวันนี้คุณยินดีแบ่งค่าคอมมิชชั่นที่คุณได้เนี่ยแล้วคุณไม่ต้องไปจ้างพนักงานเนี่ยมานั่งโทรศัพท์หาคนเนี่ยคุณเอารายชื่อมาเป็นหมื่นๆชื่อแล้วให้เอาพนักงานร้อยๆคนเป็นร้อยๆคนมานั่งโทร แล้วคุณก็ต้องจ่ายเงินเดือนพนักงาน100คนเนี่ยคุณก็มีค่าใช้จ่ายใช่ไหมวันนี้ shopgenix บอกว่าคุณไม่ต้องทำอย่างนั้นถ้าวันนี้คุณยินดีแบ่งค่าคอมที่คุณได้เนี่ยจากวิริยะเอเชียอาคเนย์ทิพยสินมั่นคงอะไรก็แล้วแต่ให้แก่ shopgenix แล้วเดี๋ยว shopgenix เนี่ยจะเอาค่าคอมเนี่ยมาแบ่งให้กับ user ที่อยู่ในระบบแล้วใครก็ตามที่สามารถแนะนำให้คนซื้อประกันรถหรือจะต่อประกันรถตัวเองก็ได้หรือจะซื้อประกันรถของตัวเองก็ได้ ผมจะเอาค่าคอมที่คุณได้มาเนี่ยจากทิพยะวิริยะทิพยะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยสินมั่นคงมาแบ่งให้กับ user คุณก็ไม่ต้องไปจ้างพนักงานที่มานั่งโทรหาคนคุณไม่ต้องไปนั่งหารายชื่อจากที่ไหนก็ไม่รู้ไปนั่งซื้อรายชื่อ database ไปซื้อ database มานั่งโทรเพราะผมจะหาลูกค้าให้คุณแต่คุณยินดีแบ่งค่าคอมมิชชั่นไหมล่ะ เคลียร์ไหมฮะ เคลียร์ไหมฮะ ดังนั้นวันนี้เนี่ย สิ่งที่ผมคุยก็คือโบรกเกอร์ก็บอกเฮ้ยยินดีถ้าวันนี้อยู่ดีเนี่ยมีคนมาช่วยขายนะครับ หรือบางคนเนี่ยผมบอกเลยนะอย่างวันนี้เรามี user เนี่ยในระบบ shopgenix เนี่ยอยู่ประมาณ 13,000 14,000 14,000 แล้วประมาณ 14,000 วันเนี้ย มี 14,000 แล้วผมก็เชื่อว่าทุกคนเนี่ย นะครับ บางคนมีรถ ผมว่าทุกบ้านต้องมีรถแล้วกันเอาผมตีอย่างนี้แล้วกัน ส่วนใหญ่ประมาณ 70% ก็คงมีรถอ่ะนะครับ ถ้าไม่พ่อตัวเองมีรถก็ ตัวเองมีรถถ้าตัวเองไม่มีรถก็พ่อมีรถถ้าพ่อไม่มีรถก็แม่มีรถอะไรเงี้ยไม่ก็ญาติมีรถมันก็ต้องมีคนมีรถบ้างล่ะนะครับดังนั้นวันนี้เนี่ยผมก็บอกว่าผมถามในที่นี้คุณซื้อประกันรถเนี่ยคุณเคยได้เงินคืนไหม ผมบอกเลย ไม่ได้หรอกเพราะว่าคุณจะไปได้เงินคืนได้ยังไงเพราะว่าไอ้คนที่โทรอ่ะมันก็ต้องกินต้องใช้ถูกไหมมันก็ต้องได้ค่าคอมมิชชั่นไม่งั้นครอบครัวของไอ้คนที่โทรศัพท์หาคุณอ่ะเขาจะอยู่ยังไงถ้าเขาไม่มีค่าคอมมิชชั่นจริงไหม ถูกไหมฮะ เขาจะอยู่ยังไงถ้าเขาไม่มีค่าคอมมิชชั่นอ่ะ เขาอยู่ไม่ได้จริงไหมฮะดังนั้นวันนี้ผมก็เลยบอกว่าถ้างั้นผมก็เลยเลือกคุยกับว่าวันนี้คุณไม่ต้องไปจ้างหรอกหรือคุณจะจ้างคุณก็ทำไปวันนี้คุณจ้างไปแล้วใช่ไหมคุณมีพนักงาน100คนจากโทรขายประกันคุณทำไป แต่วันนี้ผมจะช่วยคุณ แต่ผมขอเอาค่าคอมมิชชั่นเนี่ยที่คุณได้เนี่ย มาแบ่งให้กับ user ใน shopgenix ได้หรือไม่ซึ่งบริษัทประกันก็บอกว่าเออดีนะเพราะนั้นเขาก็ไม่มีค่าใช้จ่ายผมบอกผมคุยกับเขาอย่างนี้เลยนะผมคุยกับเขาว่าง่ายๆพี่ ผมคุยกับโบรกเกอร์ว่าพี่ ถ้าวันนี้เนี่ยอ้าวก็อย่างที่คุณเห็นนะผมมี user เนี่ย ใน shopgenix มี user เป็นหมื่นคนแล้ว ตอนนี้ผมเชื่อว่าใน user หมื่นกว่าคนเนี่ย ก็ต้องมีคนมีรถบ้างอะ <laughs> ถูกไหมต้องมีหลายคนที่มีรถอะก็คือต้องมีรถอย่างน้อย 5,000 คันอะ ถ้าวันนี้เนี่ย ผมยินดีเอา user ที่อยู่ในระบบเนี่ย มาคุยกับโบรกเกอร์ของคุณ แต่ผมขอค่าคอมมิชชั่นนะ คุณต้องแบ่งค่าคอมมิชชั่นนะ แล้วผมจะเอาค่าคอมมิชชั่นนะมาแบ่งให้กับเจ้าของรถ 5,000 คันนั้นที่อยู่ในระบบ หรือหมื่นคันที่อยู่ในระบบถ้าคุณยินดีผมยินดีต่อคุณถ้าคุณไม่ยินดีเดี๋ยวผมหาโบรกอื่น ถูกไหมฮะ เขาเรียกว่า win-win business นะฮะ win-win business ยังไงวันนี้คุณมีรถ Vios ปกติคุณต้องไปต่อประกันรถ Vios คุณอาจจะต้องเสียเบี้ยประมาณ 10,000 บาทสมมุติ หรือ 8,000 หรืออะไรก็แล้วแต่หรือ 5,000 6,000 เอาไม่รู้ วันนี้คุณได้ส่วนลดไม่พอคุณได้ค่าคอมคืนด้วยเพราะ ผมเอาค่าคอมมิชชั่นจากคนที่โทรหาคุณมาจ่ายกลับให้คุณแทนแค่นั้นแหละ เห็นไหมฮะดังนั้นวันนี้เจ้าของรถใครก็ตามที่มีรถนะครับขับรถยนต์นะฮะและอยู่ใน shopgenix นะครับคุณสามารถลองนะครับคุณไปลองดูกันนะฮะคุณไปลอง submit นะครับผมจะมี Google Form ให้คุณ submit นะครับ ประกันนะครับผมจะมี Google Form ให้คุณ submit ประกันนะครับคุณไปลอง submit ดูนะครับซึ่งจะอยู่ในหน้าร้านค้านะครับซึ่งจะอยู่ในหน้าร้านค้าซึ่งตอนนี้พอดีอยู่ข้างล่างนะครับสีเหลืองๆเนี่ยนะฮะเห็นสีเหลืองๆไหมฮะเรียกว่าเช็คเบี้ยประกันรถนะครับ พอคุณกดคำว่าเช็คเบี้ยประกันรถนะครับระบบก็จะไปเปิดนะครับซึ่งจะมีขั้นตอนนะครับหรือวิธีการนะครับจะมีขั้นตอนหรือวิธีการนะครับที่คุณจะ สั่งซื้อประกันรถได้ราคาถูกนะครับ คุณโปรดอ่านรายละเอียดก่อนนะ อ่านให้เข้าใจก่อนก็ได้นะครับพออ่านเสร็จปุ๊บนะครับคุณก็กด continue app เข้าไปนะครับ คุณกด continue app เข้าไป ก็จะมีแบบฟอร์มให้คุณกรอกนะครับว่าคุณรหัสสมาชิกอะไรอะไรเงี้ยนะอันนี้คุณต้องกรอกนะฮะรหัสสมาชิกอะไรตรงนี้เนี่ยคุณต้องกรอกนะฮะเพราะว่าถ้าเกิด คุณไม่กรอกนะ โบรกเนี่ยเขาก็จะไม่รู้ว่าเขาต้องคืนเงินไปให้ใครนะฮะผมก็จะไม่รู้ว่าผมต้องคืนเงินไปให้ใครนะ คุณก็กรอกชื่อไปเลยยี่ห้อรถคุณก็ว่าไปBM Benz Toyota V อะไรก็ว่าไปรุ่นไหนคุณก็พิมพ์ไปนั่นแหละพอพิมพ์ไปปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเจ้าหน้าที่นะฮะก็จะทำการโทรศัพท์นะครับมาหาคุณนะครับ แต่ทีนี้เจ้าหน้าที่เป็นการโทรศัพท์มาหาคุณด้วยความเต็มใจแล้วเพราะว่าผมคุยไว้ก่อนนะฮะด้วยความเป็นเต็มใจแล้วแล้วคุณก็เช็คให้เขาเช็คสามารถเช็คเบี้ยประกันรถได้เลยเอาที่คุณพอใจนั่นแหละคุณอยากได้ค่ายไหนนะคุณก็บอกเขานั่นแหละ ก็มีแทบทุกค่ายนะครับคุณอยากได้ค่ายไหนคุณแบบคุณชอบสินมั่นคงคุณก็บอกเอาสินมั่นคงคุณอยากได้วิริยะก็บอกไปหรือคุณบอกว่าไม่เกี่ยง ขอให้ค่ายไหนราคาดีๆก็เอาหมดอ่ะก็แล้วแต่อันนี้ก็แล้วแต่คุณก็เลือกจนพอใจแล้วกันแล้วคุณก็คุยกับเจ้าหน้าที่นะฮะวิธีการคุณคุยกับเจ้าหน้าที่ให้พอใจนะครับเพราะคุณคุยกับเจ้าหน้าที่พอใจคุณเลือกบริษัทได้แล้วนะครับ เพราะคุณจะต่อนะครับเพราะคุณจะต่อวิธีการคือคุณ จะต้องชำระเบี้ยนะฮะคุณจะต้องจ่ายเงินนะครับคุณจะต้องจ่ายเงินเบี้ยประกันนะครับไปที่บริษัทโบรกเกอร์นะครับ ไปที่บริษัทโบรกเกอร์นะฮะไม่ได้จ่ายมาที่ shopgenix นะครับเอาให้เคลียร์นะฮะเพราะว่าบริษัท shopgenix เรายังไม่ได้จด เรายังไม่ได้เป็นบริษัทรับประกันรถยนต์นะฮะถ้าพูดง่ายๆนะครับวันนี้คุณก็จ่ายเงินไปบริษัทโบรกเกอร์นะครับชื่อบริษัท Insure Friend นะฮะพอดีโชคดีที่ว่าผมมีเพื่อนเยอะนะก็เลย เวลาเอาประกันรถมาก็ง่ายพอดีเพื่อนผมเปิดบริษัทโบรกเกอร์ประกันรถก็เลยคุยง่ายนะฮะ ก็คุยกันได้แป๊บเดียวนะฮะก็ได้เลยคุณก็เช็คเบี้ยประกันเอาให้คุณพอใจนะฮะ พอคุณเช็คเบี้ยจนให้คุณพอใจปุ๊บคุณก็ดูว่าแล้วคุณก็ จ่ายเงินไปที่โบรกเกอร์ไม่ได้จ่ายที่ shopgenix นะครับจ่ายเงินไปที่โบรกเกอร์เมื่อทำการคุณจ่ายเงินไปที่โบรกเกอร์ปุ๊บโบรกเกอร์ก็จะออกกรมธรรม์คุ้มครองรถยนต์ของคุณเรียบร้อยฮะ แค่นั้นเสร็จสิ้นหลังจากนั้น โบรกเกอร์เนี่ยนะครับเขาจะทำการแจ้งผมกลับมานะครับว่าวันนี้มีรหัสสมาชิกคนนี้นี้นะครับได้ซื้อเบี้ยประกันนี้นี้แล้วจะได้ cashback เท่านี้บาทนะครับ กลับมาให้ผมผมก็จะเอานั้น มาให้แก่คุณ ก็แค่นั้นเองนะครับ หลักการก็แค่นั้นเองนะครับก็คือว่าเหมือนกับ Shopee Lazada ไม่ต่างกันเลยหรือ Big C นะฮะคุณเข้าไป Shopee คุณก็ไปจ่ายตังค์ที่ Shopee คุณจ่ายจนคุณพอใจคุณจะซื้ออะไรคุณก็ซื้อไปให้คุณพอใจ สุดท้าย cashback ก็จะกลับมา ที่shopgenix ทีหลังนะครับอาจจะใช้เวลา1วัน2วัน อันนี้ก็แล้วแต่ร้านค้าที่เขาจะอนุมัตินะครับ ได้แล้วแต่เอาเพื่อนมาซื้อประกันในแอปเราได้ไหม ได้ครับ ได้ครับแต่ว่าส่วนลดแล้ว cashback เนี่ยคุณจะได้แทนนะเพื่อนคุณอดเข้าใจไหม ก็คือเพื่อนคุณอดนะครับ ก็คือคุณได้แทน ก็ได้ถ้าถามว่าได้ไหมก็คือได้นะครับ ประมาณนั้น โอเคถ้าเขาไม่แจ้งได้ไหมครับไม่แจ้งไม่ได้ฮะถ้าเขาไม่แจ้งรหัสไม่ได้ครับ เพราะว่าถ้าเขาไม่แจ้งรหัสเนี่ยโบรกเกอร์ คือคุณต้องแจ้งรหัสนะฮะถ้าคุณไม่แจ้งรหัสปุ๊บเนี่ยโบรกเกอร์ก็ไม่สามารถจะ คือโบรกเกอร์เนี่ยเขาก็ไม่สามารถ คือเขาคืนเงินมาให้ผมแล้วผมจะไปรู้ได้ไงผมคืนให้ใครอ่ะ ถ้าคุณไม่แจ้งถูกไหม คืออย่างนี้เพราะถ้าเกิดคุณไม่แจ้งรหัสสมาชิกเนี่ย โบรกเกอร์ยังไงก็ต้องคืนให้ผมแน่ๆแต่ผมไม่รู้ว่าผมต้องคืนให้ใครประเด็นนะshopgenix จะไปรู้ได้ยังไงคุณไม่แจ้งรหัสสมาชิก ถูกไหมฮะดังนั้นต้องแจ้งนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดคุณไม่แจ้งมาเนี่ย ผมก็ต้องไปทำบัญชีผมก็ต้องไปทำเป็นค่าค้างจ่ายอีกลำบากครับแจ้งมาเถอะ นะครับได้ค่าคอมคืนแน่นอนแล้วมันจะเป็นเรื่องใหม่ในเมืองไทยเลยที่การซื้อประกันรถเนี่ยแล้วได้ค่าคอมคืนก็เพราะว่าเราไม่มีเขาไม่ต้องไปจ้างคนโทร มานั่งโทรหาคุณนะฮะเอาค่าคอมตรงนั้นนะมาจ่ายคืนคุณเคลียร์ไหมฮะ นะครับ คำถามได้คืนเยอะไหม ได้คืนเยอะไหมนะครับ ได้คืนเยอะไหมหลักการนี้ฮะ คือผมบอกได้เลยนะ หลักการนี้นะครับ ได้คืนเนี่ย ใครก็ตามนะครับอันนี้เดี๋ยวระบบเนี่ยผมพูดได้เลยนะครับวันนี้นะครับ ใครก็ตามที่ คุณไปคุยกับเบี้ยคือรถยนต์เนี่ยนะมันจะมีหลายแบบ คือชนมาเยอะชนมาพังยับเยิน หรือว่าปีเก่าปีใหม่ชั้น1ชั้น2ชั้น3อะไรไม่รู้คือมีเยอะมากนะครับรายละเอียดของรถยนต์เนี่ยมีเยอะมากอันนี้คุณไปคุยกับโบรกเอง แล้วคุณก็ดูเช็คเบี้ยพอคุณเช็คเบี้ยปุ๊บเนี่ยเช็คโบรกผ่านผมไอ้ปุ่มเหลืองๆนั่นแหละแล้วพอคุณไปโบรกก็จะโทรหาคุณพอโบรกโทรหาคุณปุ๊บคุณก็คุยกับโบรกนะครับ ซึ่งผมบอกโบรกไว้แล้วว่าวันนี้เนี่ยสิ่งที่ ผมไม่ต้องการนะครับ ผมไม่ต้องการให้ สมาชิกที่อยู่ในshopgenix ซื้อประกันรถแพงกว่าที่อื่น นะครับผมไม่ต้องการแบบนั้นดังนั้นวันนี้เนี่ย คุณห้ามขายแพงนะฮะวันนี้คุณห้ามขายแพงไม่พอแล้วคุณมารับ cashback นะครับผมบอกเลยนะถ้าวันนี้คุณต่อรถเองนะคุณก็ไปต่อประกันเสร็จปุ๊บแล้วคุณมารับ cashback นะครับ คืน คุณมารับ cashback คืนที่ shopgenix นะครับสำหรับผู้ที่แนะนำให้คนไปต่อประกันรถได้นะครับก็คือเป็น คุณมารับ cashback คืนนะครับ 1% ถึง 3% อันนี้แล้วแต่นะครับคือจริงๆมันแล้วแต่รุ่นแล้วแต่ยี่ห้อแล้วแต่อายุแล้วแต่เบี้ย1ปี2ปี3ปีแล้วก็ประกันชั้น1ชั้น2ชั้น3 2บวก3บวกอะไรไม่รู้มีไม่รู้กี่บวก แล้วผมจะคืนค่าคอมมิชชั่นยกตัวอย่างเช่นนะครับผมจะคืนค่าคอมมิชชั่นยกตัวอย่างเช่นนะครับ วันนี้เนี่ย เรามีค่าคอมมิชชั่นคืนมานะครับทั้งหมดเนี่ย 10% นะครับคืนค่าคอมมิชชั่นมาทั้งหมด 10% นะครับ ลูกค้านะครับก็คือคุณวันนี้คุณเอาเป็นลูกค้านะคุณเอารถคุณมาไปต่อประกันรถเนี่ยผมให้โบกลดก่อนเลยข้างหน้านะ 5% ไปก่อนลดไปก่อนคร่าวๆนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยคุณก็มารับ cashback ที่ shopgenix อีกนะครับ 1-3% ผู้ที่แนะนำก็ได้ 3% นะครับ ถ้าพูดง่ายๆเนอะ คุณไปต่อประกันรถผู้แนะนำคุณก็ได้ 3% อ่ะ 3% คืนยกตัวอย่างเช่นถ้าวันนี้คุณต่อประกันรถ อะไรดีอ่ะ 10,000 ก็ได้คืน300คิดง่ายๆครับ 10,000ได้300นะครับ ในกรณีที่ใครเป็น founder นะครับใครที่เป็น founder เนี่ย แสดงว่าคุณก็ อาจจะได้คืนเพิ่มนะฮะก็คือคุณก็ได้เพิ่มคืนเพิ่มอีก 1% นะครับแล้วก็ไม่พอคือชั้นข้างล่างซื้อเนี่ยคุณก็ต่อประกันรถคุณก็ได้เพิ่มด้วยเพราะ founder นับได้5ชั้นเนอะนะครับก็จะคืน 1% ของ5ชั้นนั่นประมาณนั้นไอ้ชั้นสุดท้ายอาจจะคืนประมาณครึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นชั้นประกันชั้น2ชั้น3ก็คือ 1% 5ชั้นนะครับแต่ชั้นแรกเราก็คืน 3% ไปเลยนะครับประมาณนั้นซึ่งตรงเนี้ยแล้วคุณดูนะ ถ้าวันนี้เนี่ยประกันรถเนี่ยรถยนต์ 10,000 นะฮะรถยนต์ 10,000 เนี่ยก็คืน 3% ก็300นะครับแล้วก็ชั้นบนก็คือได้100 100 100 100แต่ถ้าวันนี้คุณเอารถเบนซ์มาต่อประกันเนี่ย 50,000 ประกันเบี้ยประกัน 50,000 คุณได้คืนดีก็ 1,500 คือเยอะมากนะครับก็คือเยอะมากจริงๆอะทำไมเยอะมากก็เพราะมันต้องเยอะอยู่แล้วล่ะเพราะว่าค่าคอมมิชชั่นแล้วคุณก็จะได้ส่วนลดหน้างานอีก 5% 10% 5 น่าจะ 5% นะน่าจะได้ส่วนลดประมาณ 5% นะครับ เคลียร์ไหมครับ เคลียร์ไหม ถ้าเกิดใครเป็น FD ก็จะได้คืนเยอะหน่อยสรุปอ่ะ ใครเป็น partner ก็ได้คืนประมาณนั้นส่วนคนไม่ได้เป็นอะไรเลย ได้คืนไหมก็ได้คืนอยู่ดี คือผมไม่ได้บังคับนะ ว่าวันนี้เนี่ยคุณจะมาทำ shopgenix เนี่ยคุณจะต้องเป็น partner founder แล้วแต่ฮะเพราะว่าวันนี้เราทำธุรกิจภายใต้ win-win business ครับคุณพอใจที่จุดไหนเนี่ยคุณก็อยู่จุดนั้นนะครับเอาเป็นว่าได้คืนหมดนะครับผมแนะนำว่าถ้าวันนี้ชวนเพื่อนมานะครับผมแนะนำว่าให้เพื่อนโหลดแอปก่อนนะครับคุณให้เพื่อนไปโหลดแอปก่อนนะฮะแล้วหลังจากนั้นเนี่ย ก็ให้เขาซื้อนะครับประกันรถนะครับให้เขาซื้อประกันรถนะครับ ผ่านระบบ ไอ้ปุ่มเหลืองๆนั่นนะครับพอเพื่อนคุณซื้อประกันรถนะครับผ่านปุ่มเหลืองๆมีเจ้าหน้าที่โทรหาเพื่อนคุณนะครับเรียบร้อยนู่นนี่นั่นนะฮะ ผมก็มั่นใจว่าเพื่อนคุณน่าจะได้ราคาดีแน่นอนเพราะผมบอกโบกไปแล้วนะฮะว่าถ้าวันนี้คุณให้ราคาที่ไม่ดีนะฮะ ถ้าวันนี้คุณให้ราคาที่ไม่ดีนะก็คือผมจะเปลี่ยนโบรกนะฮะถ้าพูดง่ายๆนะเดี๋ยวผมจะไปต่อคนอื่นแทนนะฮะเพราะว่าวันนี้ผมมีสมาชิกอยู่ประมาณ หลักหมื่นคนนะครับผมจะไปต่อคนอื่นแทนนะครับถ้าวันนี้คุณให้ราคาแพงนะเพราะฉะนั้นสมาชิกเราต้องได้ราคาที่ถูกนะก็คือ เพราะฉะนั้นเนี่ย founder ก็จะได้เยอะหน่อยแต่เพื่อนคุณก็เพิ่งมาใช่ไหมครับเพื่อนคุณก็ไม่ได้เป็นทั้ง partner และ founder ก็ไม่มีปัญหาครับคุณเป็น partner ใช่ไหมฮะคุณก็ได้คืนจากเพื่อนคุณ 3% นะครับ founder ก็ได้คืนเยอะหน่อยก็แค่นั้นเองนะครับหลักคิดคือประมาณนี้คุณคิดว่าธุรกิจแบบนี้ win-win business ไหมครับ กับการที่วันนี้เนี่ยค่าคอมมิชชั่นเนี่ย ไปอยู่กับนายหน้าประกันนะครับแต่ผมบอกว่าวันนี้ตัวทุกคนเนี่ยในเมื่อวันนี้คุณเป็นสมาชิกใน shopgenix เนี่ย แล้วเนี่ย คุณก็ควรจะมี privilege บางอย่างที่คุณได้ค่าคอมมิชชั่นจากนายหน้าตรงนั้นผมก็ไปต่อมานะฮะว่าเอารายได้จากค่าคอมมิชชั่นตรงนั้นมาจ่ายให้กับทุกคนดีไหมฮะใครคิดว่าดี พิมพ์ดีนิดหนึ่งนะครับ ใครพิมพ์ดีพิมพ์ดีนิดหนึ่งครับ บอกแล้วฮะทำธุรกิจแบบ win-win business คือธุรกิจที่มัน win-win business มันจะโตเร็วมากนะครับมันจะโตเร็วมากนะครับ ไปดูอย่างแบบคือในต่างประเทศเนี่ยผมบอกเลยว่าแอปแบบเนี้ย ตัวแรงมากนะครับ เคลียร์ไหมครับว่าวันนี้ที่มาของเงินนะครับว่า shopgenix เอาเงินที่ไหนมาจ่ายจริงๆก็ไม่ใช่เงินผมนะก็คือว่าที่ shopgenix เอาเงินมาจ่ายเนี่ยเราต้องเคลียร์ก่อนว่าที่ shopgenix เอาเงินมาจ่ายได้เนี่ย ก็เหตุผลก็คือว่า ก็ประกันนั่นแหละนะ ก็คือถ้าวันนี้คุณต่อวิริยะเนี่ยวิริยะเนี่ยเขาก็ให้ค่าคอมมิชชั่นนะครับกับโบรกเกอร์ถูกไหม ถูกว่าวิริยะมันจะโอ้โหวิริยะจะไปขายประกันเองทั้งประเทศมันก็ ถ้ามีโบรกเกอร์มาช่วยมันก็ดีมันก็เหมือนการไฟฟ้าที่ผมพูดตอนแรกการไฟฟ้าไปเก็บค่าไฟเองเนี่ยโหมันก็ยากไงมันก็มีเซเว่นมาช่วยมีธนาคารมาช่วยวันนี้วิริยะจะไปขายสินมั่นคงจะไปขายคือเขาก็ขายเองเขาเองเขาก็ขายนั่นแหละแต่เขาก็มีโบรกเกอร์มาช่วยขายด้วยไง แล้วโบรกเกอร์จะมาช่วยขายโบรกเกอร์ก็ถามว่าถ้าเกิดกูขายกูจะได้อะไร โบรกเกอร์ก็บอกงั้นให้ช่วยขายขอค่าคอมโบรกเกอร์บอกขอค่าคอม โบรกเกอร์ต้องให้ค่าคอมถูกไหมผมก็ไปคุยกับโบรกเกอร์บอกว่าผมรู้อยู่แล้วคุณให้ค่าคอม คุณเอาค่าคอมมาแบ่งแค่นั้นเองนะครับ โอเคนะครับ หลักการนี้นะครับ เคลียร์นะครับ นี่คือและผมจะบอกให้นะครับมาถึงจุดนี้เนี่ย ผมจะบอกให้ถ้าวันนี้คุณฟังผมเข้าใจนะ ถ้าวันนี้คุณฟังผมเข้าใจนะ คุณจะรู้เลยว่า บนโลกจริงๆที่เราอยู่ทุกวันเนี่ย มันมีค่าคอมมิชชั่นทุกที่ คุณจำคำพูดผมดีๆนะแล้วคุณไปลองดูว่ามันจริงไหม มันมีค่าคอมมิชชั่นทุกที่